นี้เป็นการสนทนาแสดงความคิดเห็นกันระหว่างคนสองคน ไม่ใช่คลิปล้อเลียนหรือทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งได้รับความเสียหาย ถ้าถ้ามีนั่นมาหาผมนะบอกว่า รอก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังเข้าคืนอยู่บอกอย่างนี้เพราะว่าเขาเข้าคืนอยู่ครับ รอให้มันมากลางวันเข้ากลางวันแล้วมาส่งใหม่
เดี๋ยวผมจะไม่ให้ใช้ที่อยู่ที่นี่สั่งของแล้ว
<laughs> จะไปใช้ที่ไหน
ผมพูดตรงๆเสียประวัติหมด
ที่จริงมันมันไม่ไม่เกี่ยวหรอกหัวหน้า
เดี๋ยวเคอรี่มันยังบอกอยู่เลย
เพราะว่ามันเป็นเป็นสิทธิ์ของผู้สั่งสั่งของ
เอ้า มาสั่งแล้ว
เพราะของมันไปส่งเราก็ต้องดูก่อนมัน
จะดูอะไร
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของคนจะรับไม่รับ
แล้วก็แล้วแต่คุณต่อไปเขาไม่ต้องใช้ที่อยู่ที่นี่แล้วผมบอกไว้ก่อน
อ้าว พูดแปลกจังเลยให้ไปส่งที่ไหนอะ
เอ้าคุณก็ใช้ที่อยู่ที่คุณอยู่นู่นเนี่ย
อยู่ไหนอุบลนู่น
แล้วแต่คุณอ่ะ
โอ้ยจะบ้าหรือเปล่าเขาก็ต้องส่งมาหาคนที่อยู่อยู่สั่ง
อ่าแล้วก็คุณสั่งของแล้วคุณไม่รับของมันเสียประวัติที่นี่ผมบอกไว้ก่อน
มันไม่ได้เกี่ยวกับที่
อ่ะ ผมตรงนี้ผมเป็นคนตั้งผมผมเป็นคนขอ
ขอยังไงขอที่อยู่
ใช่ คุณอย่านะคุณอย่าคุณจะไม่รู้นะ
ขอที่อยู่ก็ต้องขอที่อยู่ต้องเข้ามาส่งตามที่อยู่นั่นแหละ การสั่งของต้องมีเหตุผลหัวหน้าต้องมีเหตุผลการสั่งของ
อ่ะ ก็มีเหตุผลไงก็คุณอ่ะไม่ยอมรับโทรศัพท์เขาแต่ละกี่กี่
ไม่
กี่อย่างแล้วล่ะ
เขาจะสั่งก็ต้องคุยกับผมไม่ได้คุยกับหัวหน้าเพราะว่า
อ่ะก็ที่อยู่ผมเป็นคนขอ
อะไรหมายถึงอะไร
ที่อยู่ตรงเนี้ยที่ป้อมเนี่ยผมเป็นคนขอ
โอ้ยคนขอข้อไหนไม่รู้เขาสั่งของก็ต้องส่งส่งมานี่แหละ
อ่ะคุณคุณไม่ต้องใช้ที่อยู่ที่นี่จบ ผมพูดแค่นี้ห้ามใช้ที่นี่ผมบอกไว้ก่อน
ผมอยู่ที่นี่ผมก็สั่งของที่นี่หัวหน้าก็ต้องมีเหตุผลใช่ไหมล่ะ
อ่ะก็คุณสั่งของมาคุณไม่รับโทรศัพท์เขาว่า
เฮ้ย เอาเดี๋ยว
ถ้าคุณสั่งของคุณต้องฝากตังค์เขาไว้ที่
เอาฝากตังค์ได้ยังไงเพราะเรายังไม่ได้รู้ว่าสินค้าเราสั่งมันคืออะไร
อ่ะคุณแกะคุณก็หมดสิทธิ์แล้วกันน่ะ
ใช่ไหมล่ะ อย่างสมนึกเขาสั่ง
หาคุยเลย
ไม่ไร้สาระหัวหน้าอย่าคุย
ไร้สาระคุณน่ะ
เขาสั่งของเขามันไม่ได้ผิดกฎหมายเขาสามารถสั่งแล้วก็ที่อยู่คุณทำงานที่ไหน ใช่ไหมล่ะในใน Lazada เขาก็ระบุ
นะงั้นผมก็ไม่ให้ใช้ที่อยู่ที่เนี่ยผมบอกไว้ก่อน
มันมีด้วยเหรอกฎหมายเขาห้ามใช้ที่อยู่อะ
อ่ะโอ้ที่อยู่เนี่ยผมเป็นคนขอ ก่อนที่จะสั่งของเนี่ยผมเป็นคนขอ
เราไปถามที่อยู่ใหม่กับหัวหน้าเอกก็ได้ว่าส่งของมานี่ส่งมา
แล้วแต่คุณผมก็ไม่บอกคุณเอ็กอีก
ลงที่ไหน ให้ส่งไปลงสำนักงานได้ไหม ถ้าส่งอ้าวทำไมไม่ส่งมาที่ป้อมผมส่งที่ป้อมไม่ได้เขาก็ต้องหาเหตุผล
แล้วแต่คุณ
ที่จริงเรื่องนี้ไม่เป็นเรื่องส่วนตัวผมผมสั่งจะเอา
ก็เรื่องแต่คุณ
ผมจะเอาไม่เอามันก็เรื่องของผมใช่ไหมล่ะ
ก็เรื่องแต่คุณก็เรื่องคุณไง
อ้าวแล้วเรื่องของผมแล้วหัวหน้ายุ่งอะไรอ่ะ
ก็เรื่องคุณไง
มันเป็นสิทธิ์ของผมผมสั่งแล้ว
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณนี่ก็เป็นสิทธิ์ของผมอ่ะผมไม่ให้ใช้ที่นี่อ่ะ
มันมีกฎหมายข้อไหนวะเนี่ย
อ่ะก็มีกฎหมายข้อไหนล่ะ ผมเป็นคนขอที่นี่ผมรับผิดชอบที่นี่คุณมาสั่งแล้วคุณไม่รับของไม่รับโทรศัพท์เขาเนี่ยแล้วคุณจะสั่งทำไม
ถือกรรมสิทธิ์เกินไป
เอากรรมสิทธิ์ของผมอ่ะ
เดี๋ยวเมียด่าแน่เลยกลับบ้าน
เออ
ตามเหรอ
คุณพูดอย่างโน่นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้
พอสั่งของเขาก็ไม่
ก็รู้ไงสั่งของแต่ที่อยู่ที่เนี่ย
คุณก็ฟังผมพูดกันดิ
ก็คุณก็ฟังผมก่อนดิ
เอาว่ามา
เออคุณเอาแต่เอาแต่ตัวเอง
เอาว่ามาสิ ไม่ใช่คุณนะว่ามา
ที่ผ่านเวลาคนอื่นสั่งของที่หลังมีประวัติมาแล้วทำยังไง
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกไม่ได้เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวคุณคุณไม่ต้องสั่งที่นี่ใช้ชื่อที่นี่ดิ
คุณก็พูดแปลก เขาใช้ทำงานอยู่ที่ไหนเขาต้องส่งของที่นั่นแหละรับไม่รับมันก็เป็นสิทธิ์ของคนสั่ง
เอ้าที่นี่ผมเป็นคนขอที่อยู่
คุณคุมพูดง่ายๆ
ผมคุณคุมผมคุมผมใหญ่
เออเท่านั้นแหละก็จบ
ก็จบคุณก็ไม่ต้องสั่งที่นี่
เอาแล้วผมจะขอที่อยู่ใหม่เท่านั้นแหละ
ขอขอผมก็บอกเขาใหม่
เออแล้วผมขอกับ
บอกเขาไม่ต้องให้
อืมผมขอหัวหน้าเอกใหม่
แค่นั้นแหละจบ
แค่ของสั่งของ
เนี่ยสั่งของอะไรให้เพื่อนร่วมงาน
สิทธิส่วนบุคคล
ก็ติดของคุณนี่เรื่องของคุณนี่
นั่นแหละเอาตามนั่นแหละนะ มาสั่งบอกเขา ว่าเราเข้าคืนอยู่
บอกให้มันตีคืนไปนู่นไม่ต้องรับ
อ่า ตีคืนก็แล้วแต่เขาจะตีคืนเพราะเขาไม่ไม่บังคับเราได้อยู่แล้ว หนึ่งสินค้าส่งไม่ตรงสเปคมันก็มีหลายอย่างเราต้องตรวจสอบก่อน ไม้ตียุง อะไร
คนอื่นก็อยู่เขาไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจาปยะทิฏฐาวา อันเยมัชฌตะเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลาง